ทุกคนที่อยู่หน้าจอครับ คิดว่าภรรยาของผมเนี่ย กำลังสวมเขาให้ผมไหมครับ ฮัลโหลตอง
ฮัลโหลค่ะที่รัก คือฉันมีเรื่องจะบอกคุณหน่อยอะคือว่าวันเนี้ยฉันน่าจะไม่ได้กลับนะคะ ฉันน่าจะนอนข้างนอกเหมือนเดิมอะคุณไม่ต้องรอนะ
อืม ผมรู้แล้วแหละ
ทำไม วันนี้คุณดูเย็นชาจังเลยคะเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว งั้นฉันถามคุณหน่อยนะ ทำไมเวลาฉันไม่กลับบ้านอะคุณไม่เคยถามเลยเหรอว่าฉันไปไหนทำอะไร
ก็ ผมมาถามคุณทำไมอ่ะ ก็ทุกครั้งที่ผมถามคุณเนี่ยคุณก็จะบอกว่า คุณไปดูหนังไปเที่ยว ไปกินไปดื่มกับเพื่อนสาวของคุณน่ะ ผมถามก็ได้คำตอบแบบนี้ตลอดนะแล้วผมจะถามไม่เสียเวลาอีกทำไมอ่ะ
ที่รักนี่คุณเป็นสามีที่ดีเด่นมากเลยนะคะเนี่ยนี่คุณเข้าอกเข้าใจฉันได้ขนาดนี้เลยเหรอ หืมคืออย่างนี้ค่ะคือว่าวันเนี้ยเพื่อนสนิทฉันน่ะเขาเพิ่งจะกลับมาจากต่างประเทศแล้วเขาก็นัดรวมกลุ่มกันน่ะคือตอนแรกอ่ะฉันก็ว่าจะไม่ไปแล้วนะแต่ว่ามันก็ขาดแค่ฉันคนเดียวอ่ะฉันก็เลยกะจะไปสักหน่อยแต่ว่าวันเนี้ยก็อาจจะกลับดึกหน่อยนะคะ ฉันว่าคุณก็พาลูกอะกินข้าวไปได้เลยคุณไม่ต้องรอฉันหรอกนะคะอ๋อแล้วประตูบ้านอ่ะคุณไม่ต้องเปิดเอาไว้นะ
อืม ผมเข้าใจแล้ว
นี่ฉันกลับบ้านดึกดื่นขนาดเนี้ยคุณไม่ได้เป็นห่วงฉันเลยเหรอเนี่ย แล้วคุณไม่กลัวเหรอว่าฉันจะไปทำอะไรไม่ดีหรือว่าไปนอกใจคุณ
กลัวเหรอ ผมจะกลัวทำไมอ่ะ ถึงผมกลัวไปเนี่ยถ้าคุณจะทำอ่ะคุณก็ทำอยู่ดีนะ แล้วผมจะบอกอะไรให้นะ ถ้าคนจะทำหรือไม่ทำเนี่ย มันก็อยู่ที่ตัวเขานะ ต่อให้ผมกลัวแค่ไหนเนี่ย ผมก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอก
นี่ ฉันรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคะ คุณดูไม่เหมือนคนเดิมเลยอะ เหมือนกับเป็นคนอื่นไปแล้วด้วยซ้ำอะ เอาจริงๆเมื่อก่อนฉันจะกลับบ้านกี่โมงกี่ยามตีหนึ่งตีสองคุณก็โทรตามตลอด แต่นี่คุณไม่สนใจฉันเลยอะ ฉันรู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้อะ
ถ้างั้นเนี่ย เราคุยกันมาขนาดนี้แล้วอ่ะ ผมจะบอกอะไรคุณให้แล้วกัน ที่คุณคิดว่าผมเปลี่ยนไปอ่ะ เพราะผมคิดว่า เมื่อก่อนนะ ผมเคยควบคุมคุณมากเกินไป มันอาจจะทำให้คุณรำคาญ และมันทำให้ชีวิตคู่เราเนี่ยไม่มีความสุขเลย ผมก็เลยคิดว่าต่อจากนี้ไปอ่ะ ผมจะไม่ควบคุมคุณแล้ว ผมจะปล่อยให้คุณมีอิสระ ถ้างั้นวันนี้เนี่ยคุณก็ไปเที่ยวไปดื่มกับเพื่อนของคุณเนี่ยได้เต็มที่เลยนะ คุณไม่ต้องห่วงว่าถ้าคุณกลับมาบ้านอ่ะจะเจอผมหน้าบึ้งอีกแล้ว เพราะว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนไปมากแล้ว